ภาพจากชาวบ้านถ่ายภาพนาทีขณะที่ไฟกำลังโหมลุกไหม้ป่าอ้อยแสงไฟสว่างมองเห็นแต่ไกลเสียงอ้อยถูกไฟไหม้ดังลั่นโครมครามอีกทั้งเขม่าซางอ้อยลอยคลุ้งเป็นหิมะดำลอยในอากาศปลิวเข้าไปในบ้านเรือนและหมู่บ้านจนได้รับความเดือดร้อนกันเป็นอย่างมากโดยภาพดังกล่าวถ่ายจากภายในหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนล่าสุดทางผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่หมู่บ้านสราญรมอยู่ในเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านซีวิลเลจที่ก่อนหน้านี้ได้รับความเดือดร้อนจากการเผาอ้อยและได้พบกับนางสาวจิราภรณ์พรหมมักอายุ 25 ปีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเผาอ้อยแบบซ้ำซากโดยได้พาผู้สื่อข่าวไปที่ห้องนอนชั้น 2 ของบ้านเปิดหน้าต่างชี้ให้ดูว่าบ้านของเธอนั้นได้รับความเดือดร้อนแค่ไหนและรั้วหลังบ้านที่อยู่ติดกับแปลงอ้อยที่เพิ่งจะเผาหมดไปและยังคงเหลืออีกแปลงที่ยังไม่ได้เผาและไม่รู้ว่าจะเผาอีกเมื่อไหร่ด้านนางสาวจิราภรณ์ได้เล่าว่าทุกวันนี้เดือดร้อนมากเพราะเหมือนถูกรมควันขนาดเวลานอนปิดบ้านปิดประตูปิดหน้าต่างทั้งหมดควันก็ยังเข้ามาในตัวบ้านซึ่งปกติแล้วตนเองเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเมื่อมาเจอแบบนี้ยิ่งหายใจไม่ออกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาแบบถาวรด้านนายพิสิทธิ์สิริสวัสดิ์นุกูลนายอำเภอบ้านบึงหลังจากได้รับทราบข่าวได้รีบเดินทางเข้ามาดูความเดือดร้อนของประชาชนเข้ามาพูดคุยกับประชาชนในหมู่บ้านพร้อมกำชับว่าทางอำเภอตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะการเผาอ้อยนั้นผิดกฎหมายแต่ที่ผ่านมาผู้ที่เผานั้นเลือกในเวลากลางคืนเมื่อจุดไฟเผาก็มักที่จะหายตัวไปและทางเจ้าของที่ก็ไม่ค่อยยอมรับว่าตนเองนั้นเป็นคนเผาทางอำเภอจึงได้กำชับขอให้ตำรวจช่วยตรวจสอบป้องกันในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอ้อยเพราะหากพบการกระทำความผิดซึ่งหน้าสามารถจับกุมได้ทันทีโดยทางอำเภอไม่ได้นิ่งนอนใจเมื่อมีคนแจ้งการเผาอ้อยก็ได้ประสานไปทางรถน้ำดับเพลิงเทศบาลไปช่วยดับไฟในทันที
ก็เยอะมากเลยค่ะถ้าเวลาเผาอย่างเงี้ยค่ะแล้วควันหรือว่าเศษมันนะคะจะโดนรถแล้วก็อย่างบ้านเนี่ยก็คืออยู่ใกล้กับที่เขาเผาแล้วเวลาแบบ เวลาเปิดแอร์หรือว่าแบบเปิดหน้าต่างก็คือเปิดไม่ได้เลยเพราะว่าควันมันจะเข้าห้องแล้วมันเหมือนคล้ายๆว่าเราโดนลมควันไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อยากให้แบบทางอำเภอหรือทางผู้ใหญ่อะค่ะช่วยจัดการให้ในขาทีค่ะเพราะว่าเราเดือดร้อนอีกอย่างก็คือเหมือนมันใกล้บ้านเราคิดว่ามันไม่ควรที่จะเผาอะค่ะ
อำเภอเองกับทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจหรือทางท้องถิ่นเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่ารับทราบมันเป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งนะครับที่มา ซื้อบ้านอยู่อาศัยในเขตอำเภอบ้านบึงนะครับซึ่งเราจะต้องยอมรับนะครับว่า ทางเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยเขาก็ปลูกโดยใช้วิธี เรื่องการเผาเนี่ยส่วนหนึ่งมานานพอสมควรนะครับเพราะนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันมาตลอดกับทางเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับว่าขอความร่วมมือนะครับว่าให้ลดพื้นที่การเผาอ้อยเนี่ยให้น้อยลงที่สุดแล้วก็ใช้แรงงานเข้ามาดำเนินการตัดสดให้มากที่สุดนะครับนะฮะแต่ว่าก็ยังมีนะครับหลายรายอยู่นะครับที่มีการฝ่าฝืนนะครับแอบลักลอบนะครับเผาซึ่ง เป็นการลักลอบในเขาในเวลากลางคืนนะครับซึ่งมันค่อนข้างจะหาพยานรู้เห็นเนี่ยแล้วก็ พบเห็นผู้กระทำความผิดเนี่ยยากทางตำรวจเองเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็เลยพยายามสืบหาตัวผู้กระทำความผิดมาโดยตลอดในหลายๆที่พื้นที่ที่ได้รับการแจ้งว่ามีการลักลอบเผาไร่อ้อยนะครับก็ทางเราเองเนี่ยก็ได้ประสานแจ้งกำชับนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางท้องถิ่นต่างๆนะครับให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องเรื่องนี้นะครับในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยของอำเภอบ้านบึงนะครับ